เลยค่ะไม่ค่อยเจอหน้าค่าตาเลยอีเวนต์
ค่ะโอ้
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ่ายงานโฆษณาแล้วก็
อืม
ละครแล้วก็ภาพยนตร์ค่ะ
ค่ะ เรียกว่าคืนสังเวียนโบ
ขึ้นสังเวียนคน
อีเวนต์
รักการทำงาน
อ๋อ ค่ะ
รักงานค่ะเอางานมาอีก I love my job
อ๋อคิดถึงงานไหมคะงานอีเวนต์ในห้างเจอประชาชนเจอแฟนคลับ
ทั้งคิดถึงงานอีเวนต์แล้วก็ทั้งคิดถึงห้างสรรพสินค้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
ส่วนใหญ่ออกนอกเมือง
หนูถ่ายละครเหรอลูก
ถ่ายละครด้วยภาพยนตร์ด้วยก็เลยจะแบบไปต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ค่ะเพราะว่าเป็นพีเรียด
อืม
ค่ะอ๋อพี่อเล็กช่วงนี้เจอพี่อเล็กบ่อยหมายถึงพวกพี่อ่ะ
ค่ะ หนูก็เจอช้ำเหมือนกัน
เอ้าไม่จริงวันก่อนเขาบอกไม่ค่อยเจอ
เจอ
หรอ
แบบบางทีเขาก็คิดถึงเขาก็ขับมาหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เห็นอเล็กให้สัมภาษณ์บอกว่า5
อ่ะ
นาทีก็มาเจอได้
ใช่ใช่ค่ะขอแบบขอเจอขอของให้หน่อยให้ชื่นใจเป็นกำลังใจในการทำงาน
อืม อืมอันนี้
โอ้
เติมเต็มวันที่อับจน
เราบอกหรือ อันนี้เราบอกหรืออวดคะ
พูดให้ฟัง
เดี๋ยวโบเอียงเอียงไปหากล้องหน่อยเดี๋ยวช่างภาพด่า
เออเอาเป็นไงบ้างไหนเขาบอกว่าพอเจอปุ๊บเขาก็ต้อง
อ๋อไม่
อ่ะแป๊บนึงนะคะ
อ๋อดีอ๋อ
ไม่
เอาใหม่ค่ะเพิ่มค่ะ
ค่ะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เออ
เพิ่มค่ะ
ดีนี้ไหมแม่
เอาล่ะ
เอาล่ะ
แป๊บนึงนะคะเอาใหม่นะคะทุกคน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแม่
ติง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 อ่ะ
อ่ะเขาบอกว่าพอแบบเจอปุ๊บก็จะแบบว่าอ้อนเราสุดฤทธิ์สุดเดช
ก็มีบ้าง เขาก็พูดเวอร์ไปว่าอ้อนเยอะเรา
ตกลงเขาขี้อ้อนนะ
น่ารักอะ เป็นคนเป็นตัวของตัวเอง
ตกลงเป็นแฟนหรือเป็นแมวคะ
ทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาค่ะ
เออเห็นบอกว่าเอากุ้งแม่น้ำมาให้จากพิษณุโลกอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะกุ้งหัวใหญ่มาก หัวกุ้งแค่เนี้ย
หัวใหญ่
นะ อะไรนะ
ตัวกุ้งแค่นี้
เอาอย่าแค่หัว
ทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาค่ะ
สนา เรามาทำอะไรกินก่อน
เออ
ก็ย่างค่ะเป็น
เออ
feel ย่างกุ้ง
เออ
อืม
ระหว่างกุ้งกับอเล็กอันไหนน่าสนใจมากกว่ากันคะ
เขา เอา
อะไรอยู่แล้วค่ะ
เออ
เออ
ไปเพราะว่ากุ้งก็จะเห็นแกกินเกินไป
เออ
ถึงแม้เราจะชอบกินมากก็ตาม
เออ
นี่จะใกล้ปีใหม่แล้วมีทริปอะไรที่ไปกระซับความสัมพันธ์กันอีกไหมฮะ
ยังค่ะแต่จริงๆก็มี
อืม
plan ไว้ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้หาคิวให้มันลงรอยกันสักเท่าไหร่
เราตกลงเรื่อง
ลุงรอย
ไป
ได้ยังไงระหว่างที่จะเขาบอกว่าเราจะไปสวดมนต์แต่เขาจะไป
เออ
พาแม่ไปดูพลุ
แต่เขาให้ก็นั่นแหละหนูว่าตั้งใจว่าปีนี้อยากสวดมนต์เพราะว่า2-3 ปีที่ผ่านมา ไม่ค่อยได้ทำบุญสักเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกปีนี้ สวดมนต์ข้ามปีก็น่าจะได้บุญบ้างทำบุญบ้างนะคะทุกคน
เอออะไรชวนเขาไหมเขาว่าไงอ่ะเขาจะไปดูพลุ
เขาจะไปดูพลุเพราะเขาอยากพาแม่เขาไป
เออ
หนูก็เลยก็ไม่ติดก็พาแม่ไปก็ดีแล้ว
อ่า
แล้วคืออ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหม
หนูกับพี่เล็กอะค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแม่
ไม่ใช่ไม่ถึงว่าเออไม่ได้แบบ
มา จังหวะนั้นจังหวะข้ามปีอ่ะ
เขาดาวพร้อมกัน
สองครอบครัว
เออเข้าดาว
อ๋อ
เออ
ไม่ ตกใจหมดเลยอะ อยู่บ้านผู้ชายแล้วว่า มันก็ไม่ผิดหรอกที่จะอยู่กับผู้ชายอ่ะแต่ก็ เขิน
โบ เออเออช็อตไปเลยคืออย่างนี้
ช็อตเลย
เออ
พี่ถามนางบอกว่านางจะไปสกี
ใช่ค่ะ
เออใช่เขาจะชวนโบไปนี่
จริงๆชวนแล้วแต่ว่าโบปฏิเสธไปแล้วเพราะว่าเล่นไม่ได้อ่ะ
เอา อ๋อค่ะ
เอ็นข้อเท้าขาดอ่ะ ไปก็คงไปแบบไปเหงา เพราะเขาก็คงแบบไปขึ้นป่าไปลง สกีลงสนามกันอย่างเงี้ยหนูก็คงอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ลูกสาวเขาอาจจะขอก็ได้นะลูก
ไม่มีทาง
ทำไมอ่ะ
เพราะเรารู้
ไม่ขอแน่นอนแม่27อยู่เลย
อ่า
ว่านั่นแหละ
ขอสักแบบ29 30อะไรอย่างเงี้ยค่อยขอก็ได้
ก็มั่นก่อนไง
เดี๋ยวมันจะมั่นเกิน
<laughs> ย้อนเกิน
เดี๋ยวมันจะมั่นเกิน
งั้น
ใครไม่เอายัง
งั้นแสดงว่าเราคุยกันแล้วว่าเออต้องเป็นขอเป็นช่วงโน้นช่วงนี้อย่าพึ่ง
ใช่ตัวเขาเองก็บอกไม่ขอยังไม่ใช่ช่วงนี้
แสดงว่าเราถามมาเหรอ
เออ
หนูแซวเล่นตลอด
ตลอดเออ
แต่ว่าไงบ้าง
จังหวะไปทะเลอย่างเงี้ย
เออ
ขอปะเนี่ย
เออ
อุ้ย
ทำเล็บมาใหม่เออ
เล็บพร้อม เอ้ย
คือเราเปิดก่อนเลย
เปิดเลยขอไม่ขอแล้วก็เล่นก่อนเอาให้เขาแบบ เอาให้เขางง
แล้วว่าเราดูมั่นไหมคะ
อ๋อ
มันมาก
เออแต่ว่าเพลงแม่พึ่งก็มาจะขอก็รีบขอ
ใช่จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึง
ปีหน้า
เดือนหน้า
เออ
คือเอาเดือนนี้เลย
เอาเดือนนี้เลยเราเร่งรีบสุดๆกลัว
ถ้ามันดูเราพร้อมแล้วว่า
พร้อม เดี๋ยวมันมีลูกยากอ่ะไม่รู้อ่ะกลัว
เอาโบอันไหนอ่ะ
เมื่อกี้ยังบอก
ยังไงวะ
มีลูกยากเลย
26 27อยู่เลยตอนนี้ดันพร้อมแล้วพี่งงเลยเนี่ย
เอาเมื่อกี้บอกอีก2 ปี
แต่ก็รีบขอก็ได้ไม่ติดแต่ก็สัก29 28 29 30ก็ด
เอีอ
อันนี้คือฝากบอกอาเล็กเหรอเขาไว้ขอแล้ว
ไม่รู้จริงไว้เป็นปริศนา
อ่า
อย่าปริศนาเยอะมากเลยแต่ว่าใดๆลูกมีความสุขดีนะลูกเนาะ
happy ดีค่ะ
เออ เท้าเป็นยังไงบ้างเป็นพรีเซนเตอร์เท้าน่ะโอ้
อ่า
เป็นพรีเซนเตอร์รองเท้า Havaianas นะคะดีมากๆเพราะว่าเป็นผู้ใช้จริงพอได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องแต้มบุญ
อ่าแต่
สะสมมาตั้งแต่มัธยม
แต่เท้าเราเป็นไงบ้างอะจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น
เออไปเต้นคอนเสิร์ตอ่ะ
เอ็นข้อเท้าขาดค่ะ2เส้น
อืม
ซึ่งเป็น เส้นใหญ่ด้านหน้ากับเส้นกลางด้านข้างก็คือถ้าวัดจาก4ระดับที่เขามีคือเราอยู่ที่ระดับ3
อ่าอ่า อืม
ก็คือมีเลือดออกค่อนข้างเยอะตรงบริเวณที่ตาตุ่ม
หรออุ้ยฟัง
อย่างนี้ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ หนัก
โอ้
คะ
จริงๆก็ระวังทุกอย่างเลยค่ะแต่ก็ไม่ค่อยระวัง เพราะว่ามันทำงานอะเราชอบทำงานด้วยแต่คือด้วยการทำงานก็
อืม
support ค่อนข้างโอเคค่ะ
อืม
อย่างนี้เวลาทำงานเวลาเราวิ่งหรือว่าต้องเข้าฉากอะไรแบบว่าน่ากลัว
วิ่งได้ค่ะแต่ถ้าจะประหลาดนิดนึงจะเป็นแบบ
อ่า อะไรอย่างเงี้ยอ่า
เกร็งๆกลางๆอะไรเงี้ยแต่ก็ทำงานได้ปกติค่ะไม่มีอุปสรรคอะไร
ยังเจ็บอยู่ไหมอ่ะ จี๊ดจี๊ดนะ
ถ้าอย่างนี้ไม่เจ็บแต่ถ้ายืดอย่างนี้เจ็บก็คือใส่ส้นสูงยังไม่ได้
หรอ
คุณหมอว่าไงจะหายตอนไหนไม่โบแบบเออโอกาสจะหาย
อืมหายขาดเลยลูก
น่ จะ ปีหนึ่งมั้งคะ
โอ้โห
ที่หมอเขาบอกถ้าจะหายเองโดยที่ไม่ผ่าตัดอะไรเงี้ยแต่ถ้าผ่าตัดอ่ะ
อ่า ผ่าตัด
ก็จะไม่เจอหน้ากันเลย5 เดือน
อ๋อต้องพักยาวเลยเอาแต่
อืม
พักยาว
มันแค่เท้านี่เราเอาหน้าทำงาน
เราก็อาจจะเป็น beauty blogger ไปละ
อ๋อ
อาจจะนั่งอยู่บ้านแล้วก็ วันนี้ผมมานะคะตัวใหม่ค่ะนี่นะคะอย่างเงี้ยไปเลย
จริงๆมันกระทบกับเรื่องละครที่ถ่ายหรือหนัง
แล้ว
ไม่กระทบเลยค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเป็นช่วงที่ถ่ายทำทั้งหมดเลยอะค่ะ
อ๋อ
ตอนขึ้นคอนเสิร์ตกามีก็คือ ขาดอยู่ตอนนั้นกำลังหนักเลยแต่ว่า
แต่ก็เต้นสู้ตาย
สู้ตาย
แต่หนูใส่ดามนี่พี่เห็นอยู่
ใช่หนูใช้เทปนักกีฬาที่เขาแบบพันกันนะคะยึดไว้มันก็จะแบบ แทนเอ็นที่มันขาดไปอ่ะมันก็จะยังไหวอยู่แล้วบวกกับแบบแล้วก็ไปทานยาด้วยให้มันแบบว่ายาแก้ปวดให้มันแบบประสิทธิภาพค่อนข้างหนักอะไรเงี้ย
ใจเราคิดจะผ่าไหมให้เป็นเต็มที่เลย
ผ่าไปเลย
คิด
5 เดือนเลย
ถ้าเพราะว่า inner เรามันเป็นแบบใส่ส้นสูงเดินสับอยู่แล้ว
อ๋อเดินสับ เออเออ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างส้นสูงจอดไว้เฉย
จบไปเฉยๆซื้อ
จริงเหรอไม่ได้ใส่กี่เดือนแล้วนะ
3 เดือนแล้วมั้งคะ สามเออน่าจะ3 เดือนเหรอใช่ปะ
ไม่ได้ใส่ส้นสูงเลยอ่ะ
น่าจะ2-3 เดือนประมาณนั้นค่ะ
โอ้ต้องให้พี่อเล็กอุ้ม
เขาอุ้มแล้ว
ไม่น่าไหว
<laughs> แต่เขาก็เข็นรถอยู่นะเขาดูแลช่วยเข็น
หนู ค่ะ
ใช่เขาเป็น
ใช
รถอยู่น
ห่วง่นะ
เขาช่วยเขา
ะ
เออ
happy นะที่แบบได้เข็นรถ
อืม
เขาบอกว่าเราถึกเกิน
ฮะ
เขาบอกว่าเราอะถึกเกิน
งานถึกเกิ น
ใช
คือเหมือนว่าเขาเป็น่ห่วง
คือโบอ่ะเป็นคนความอดทนค่อนข้างเยอะมากๆเลยอะค่ะ เวลาคุณหมอถามว่าแบบ เจ็บไหม หรือว่า อันนี้ไหวไหมอะไรเงี้ย คือคนอื่นอ่ะทนได้แค่20เราอ่ะไป40แล้วอะไรเงี้ย แต่หมอไม่เจ็บหรอคะ ไหวค่ะหมอ สบายมาก
เรา
แล้วจริงๆมันเจ็บไหมโบเพราะว่าเขาก็บอกว่าเราไม่เคยบอกเลยว่าเจ็บ
มันเจ็บค่ะ เจ็บแบบเหมือนคนโดนต่อยอ่ะ แล้วถ้าไปกดอย่างเงี้ยก็คือปวดมาก
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยไม่เป็นอะไรสบาย หนูไม่รู้ว่าหนูทนได้อ่ะ
เราไม่กลัวมันส่งผลในระยะยาวเหรอ
มันก็ส่งแหละค่ะ แต่ก็สบายค่ะแบบทำงานได้ปกติ คือเรารู้ตัวเองว่าไหวไม่ไหว ถ้าไม่ไหวก็คงต้องบอกคนในกองแหละว่าเออพี่หนูว่ามันน่าจะหนักอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ย สบายค่ะ สบายมากๆ ชิลสุด
หรือว่าหลังจากปิดกล้องจะผ่าเลยไหม
ๆต้องรออีก2-3 เดือนค่ะ แล้วไป MRI อีกรอบหนึ่ง ถ้าเอ็นมันเริ่มเชื่อมต่อกันนะก็คือไม่ต้องผ่า
ไม่ต้องผ่า
ๆค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องของบุญของบาปไป ถ้าเป็นบุญเยอะก็น่าจะ
อืม
หายเร็ว
แต่มันต้องถนอมไหมอะเพื่อไม่ให้ไม่ต้อง
เกี่ยวปะ
โอ
เดินพักเดินสัก้พักหนึ่งอะไรเงี้ย ทำไม่ได้
ทำไม่ได้อะทำงานไปหน้าเซตไปตรงที่แต่งหน้าหน้าเซตแต่งหน้าคือเดินทั้งวันอยู่แล้วยากก็ทำไปเถอะ
บ้าพลังด้วยเนาะ
ค่ะ
แต่แนวโน้มมันโอกาสที่แบบว่าจะผ่าตัดมีน้อยหรือมาก
ต้องรอก่อน
ณตอนนี้หนูรู้สึกว่า อาจจะประมาณ 70%ที่ต้องผ่า
อืม
แต่หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักเท่าแรกๆค่ะมันเดินแล้วมันไม่ได้พลิกแล้ววิ่งได้แล้วแล้วก็ส้นสูงที่แบบประมาณนี้ใส่ได้แล้วแต่ถ้าส้นสูงเท่าเนี้ยที่มีอ่ะ
อืม นะ ไม่นะ
หมดสิ
เออแต่ว่าใดๆก็สวย
เสร็จ
สวยฉ่ำรับมงค่ะ
เออ
มองค่ะ
ว่าวันเอาอะไรไหมหมดแล้วแหละ
แล้วถามว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดบอกว่าให้นาเดมาของเงี้ยมันเป็นการกดดันเขาไหมอ่ะ
ไม่ได้กดดัน
ไม่กดดันตาดูหน้า
ไม่เลย นิ้วว่างมาก
อันนี้คือเว้นไว้เลยเหรอ
เอามาใส่นิ้วก้อย
เออ
อุ้ยมันว่างอยู่นิ้วหนึ่งอุ้ยนิ้วโป้งก็ว่าง
เอออ่ะการแสดงแล้วหนึ่ง
เล่นคนละ
ชอบการแสดงแล้วหนึ่ง
อ๋อคือบอกเลยว่างไว้เลย
ไม่ก็พูดไปงั้นแหละเป็นตลกไปอย่าจริงจังมาก
แต่คิดจริงไหม
จริง
วันนี้ก็คือได้มีมอะไรเอ่ยวันนี้สัมภาษณ์ได้มีมอะไร
ตะขอก็รีบขอ
เออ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 
อ่ะทำเรื่องบิกินี่มันสิที่ละที่ไปทะเลละแต่ใส่บิกินี่
เออบิกินี่บิกินี่
ค่ะ
หลายคนบอกว่าทำไมไม่ยอมเปิด
หนูก็เปิดนะรูปสุดท้ายอ่ะ
มันปิดมาครึ่งนึงแล้วไง
โหมันต้องเห็นทั้งตัวขนาดนั้นก็ไม่ต้อง อะไรแล้วมั้ง
แต่หลายคนแซวไงว่าเออทะเลขาวจั๊ว
ทะเลขาวจั๊วเพราะว่าผิวพรรณเรามัน ฟ้าประทานอยู่ละ
อ่ะรู้สึกไงคนแซวว่าทำไมแบบไม่แบบว่า
ไม่ยอมเปิด
เออ
เปิดมากแล้วนะ นั่นก็เห็น แล้วนะ
หรือต้องมากกว่านี้อีก
ต้องมากกว่านี้อีกเหรอมากกว่านี้ก็ต้อง โอ้โห
ก็ต้องจ้างแล้วนะคะ
ก็ต้องจ้างแล้วค่ะ
เอาหลอกขนาดนั้นเลย
ลองจ้างดู I love my job
เขา
เออ
ปรามบ้างไหมเขาปรามบ้างไหมเขาห่วงไหมพี่เล็กอ่ะ
อเล็กว่าไงบ้างอ่ะ
เขาเป็นคนถ่ายให้
อ๋อ
เขาก็จะบอกนิดนึง
เรียกว่าที่ปิดเพราะอเล็ก
ก็ไปโทษเขาโวยวายก็ไปโวยวายกับเขาเราก็
นี่
แล้วเราก็แล้ว
อ๋อ
จริงๆเขาห่วงไหมอ่ะเวลาถ่ายโชว์ต่างๆนานา
เขาไม่ได้ห่วงเพราะเขาเพราะเราไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนั้นก็เลยทำให้เขาต้องห่วง เรามีปกติมันไม่ได้แบบว่าว้าว
เขาช่วยสกรีนรูปนะ
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะรูปนั้นหนูก็ให้เพื่อนๆแม่ๆดูมากกว่าเพราะถ้าคนถ่ายแล้วก็
อืม
ถ้าถ่ายผ่านก็ผ่าน
จะมีโอกาสแพ็คคู่ไหมคะเซ็กซี่แพ็คคู่
เลิศ
อยากเห็นก็ลองจ้างดูสิคะ
ร้อนเงินเหรอ
สุดๆหนูเพิ่งซื้อจรวดค่ะพี่
ทำไมอ่ะสะดวกก็เลยแบบ
ซื้อจรวดปั๊บเลยต้องทำงานหนักเพราะจรวดมันแพง
อ๋อไวรัลวันนี้
อ๋อ แพง
เออ
อ่ะหมดแล้วลูกโบอ่ะสวัสดีค่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ ลูกโบอินเสิร์ต